เวลาว่างกลับบ้านช่วยแม่ส่งอาหาร เผยมุมบ้านอ๊อฟชนะพล พาชมบ้านหนุ่มอ๊อฟชนะพล พระเอกหนุ่มสายบู๊ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวจบกับแฟนสาวที่คบมา 9 ปี ล่าสุดมาเปิดใจถึงชีวิตล่าสุด ผมขอขอบคุณแฟนละครก่อนเลยนะครับ เพราะฟีดแบ็กกลับมาดีมากๆครับ มีคอมเมนต์เข้ามาถึงตัวผมพอสมควรเลย ส่วนมากจะแซวว่าสารวัตรในละครดุจัง คือดูหน้าจริงจังมากเวลาเล่น คือจริงๆดีใจครับ รู้สึกว่าแฟนๆรอมาตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มออกอากาศเลย มันทำให้เราหายเหนื่อย มันคุ้มค่ากับความเอาใจใส่ มันคุ้มค่ากับความเอาใจใส่ ความตั้งใจในการทำงานแต่ละฉาก เราได้ปล่อยของให้คนดูได้ดูผ่านผลงานของเรา และพอได้มาเจอกันครั้งแรก ต้องบอกว่าโปรดักชันที่ผู้จัดและผู้กำกับวางไว้ คือการบู๊ในเมืองอย่างที่ทุกคนได้ชมกันในละครไป ฉีกรูปแบบไปจากเดิมมาก รวมถึงระบบ CG ที่ในเรื่องมีน้อยมากๆ แต่จะเน้นที่การถ่ายทำกันจริงๆ เพื่อความสมจริงที่สุดมากกว่า ความยากในตรงนี้ทำให้สนุกครับ ระยะหลังๆเห็นอ๊อฟเล่นละครบู๊ติดต่อกัน คือจะเป็นพระเอกนักบู๊แล้วสิ อ๊อฟบอกว่าการเป็นพระเอกนักบู๊ผมว่ามีข้อดีตรงที่ได้ออกกำลังกายครับ ตัวผมเองเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว พอมาได้เล่นละครบู๊ก็เลยสนุก แต่ละครบู๊แต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกัน การมีชีวิตของตัวละครที่ไม่เหมือนกัน มันคือความท้าทายของการเล่นละครบู๊ รวมไปถึงแต่ละค่ายที่ทำละครบู๊ก็มีเทคนิคมีวิธีการแตกต่างกัน มันมีความหลากหลายเป็นความสนุกของละครบู๊ที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจ และได้พัฒนาตนเองขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถามว่าเตรียมความพร้อมร่างกายก่อนถ่ายทำอย่างไรบ้าง อ๊อฟตอบว่าวิ่งครับ อย่างน้อย 5 กิโลเมตรเลยทุกวัน พอกล้ามเนื้อเริ่มอยู่ตัวก็สลับเป็นเช้าวิ่ง เย็นเล่นเวท เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ และให้กล้ามเนื้อเราชินกับการถูกใช้งาน เพราะเวลาเราทำงานเราต้องใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนเลย ถามว่าล่าสุดเห็นโชว์ซิกแพคเป็นมัดๆ อ๊อฟได้ตอบว่าคนทักเยอะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี แต่ครั้งนี้ผมเพิ่มเติมเรื่องโภชนาการไปด้วย คุมอาหารเพิ่มเติม ก็เลยทำให้ได้ผลออกมาเป็นซิกแพคอย่างที่เห็น ถามว่าชีวิตผมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับ ตั้งแต่ตัดสินใจแล้วว่าจะแข่งกับตัวเอง วันนี้พอเราเห็นหุ่นตัวเองในกระจก มันก็ได้คำตอบแล้วว่าผมชนะตัวเองได้แล้ว มันรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เราสามารถห้ามใจตัวเองและเปลี่ยนตนเองไปในทางที่ดี มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำ มันทำให้เราดูหน้าเด็กขึ้น ทั้งๆที่เราก็อายุเยอะแล้ว มันทำให้เขาได้เห็นแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองเหมือนกันครับ ถามต่ออีกว่า อ๊อฟมองว่าตอนนี้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง อ๊อฟเผยว่าประสบความสำเร็จมากๆ จากวันแรกที่ผมก้าวเข้ามาวงการบันเทิง แต่การก้าวเข้ามาในครั้งนั้นคือการประกวดดัชชี่บอยในปี 2006 และผมก็ทำสำเร็จ นั่นคือประสบความสำเร็จในจุดเริ่มต้น และเป้าหมายต่อมาของผมคือการเป็นนักแสดง ต้องอยู่ให้ได้นาน พอผมตั้งเป้าไว้แบบนั้น ผมก็ตั้งใจทำงานมาก เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสเล่นละครแค่เรื่องเดียวแล้วไปเลยหรือเปล่า วันนี้พอเวลาผ่านมามันก็เกิน 10 ปีแล้ว มันได้ผ่านคำว่าประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่อาชีพของเราวันนี้คืออนาคต คือชีวิตของเราแล้ว การที่เราเล่นละครมา 14 ปี มันคุ้มค่ามากๆ